คุณยายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมมงคลกนิกาเช่นเคยนะครับ ทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆ มีสาระ และก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่าย ๆ ครับด้วยการกดติดตาม วันนี้ผมยืนอยู่ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดธาตุนะครับ ซึ่งทางเทศบาลตำบลวัดธาตุเนี่ยได้จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพแบบบูรณาการให้ความรู้กับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลวัดธาตุจำนวน สิบสี่ หมู่บ้านครับ วันที่ เก้า เมษายน เวลา สิบ นาฬิกา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดธาตุ บ้านเบิดใหญ่ ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายปราโมทย์ สุขสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดธาตุ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพแบบบูรณาการ ให้ความรู้ด้านสุขภาพแด่ผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลตำบลวัดธาตุ พร้อมจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลวัดธาตุได้ให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุ จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลรักษาตัวเองในสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง ต่อสู้กับปัญหาสุขภาพของตนเองได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่วนกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนั้น เป็นการส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของเทศบาลตำบลวัดธาตุในการให้ความสำคัญต่อสถาบันครอบครัว เป็นการแสดงความเคารพ แสดงความรัก ความกตัญญูกตเวทีแด่ผู้สูงอายุ และขอพรจากผู้สูงอายุเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทย หรือเทศกาลสงกรานต์ พร้อมมอบของชำร่วยเพื่อเป็นของขวัญแด่ผู้สูงอายุด้วย โดยมีผู้บริหารเทศบาลตำบลวัดธาตุ สมาชิกสภาเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการ พนักงาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก แหล่งท่องเที่ยวและก็พื้นที่กักเก็บน้ำนะครับเพื่อการเกษตรให้กับพี่น้องชาวตำบลวัดธาตุนะครับช่วงนี้นะครับก็อยู่ในช่วงที่บางท่านนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงกำลังเก็บเกี่ยวข้าว นาปังนะครับตอนนี้คุณตาคุณยายกระเป๋าก็จบตุงนะครับหลังจากที่ตอนนี้ข้าวแล้วมาเยี่ยมนะครับจากคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำนะครับ ตอนนี้เรา
มองกล้องครับคุณยาย ยิ้มครับยิ้มหน่
ค่ะประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวัดธาตุทุกท่านนะคะ ให้เข้ามาที่หอประชุมนะคะ อีกสักครู่หนึ่งจะมีการรดน้ำขอ
ครับนอกจากวันนี้จะมีการให้ความรู้ในเรื่องของการรักษาสุขภาพของผู้สูงวัยแล้วนะครับ ทางเทศบาลตำบลวัดธาตุยังได้จัด โครงการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์แล้วก็วันผู้สูงอายุวันครอบครัวด้วยนะครับ และก็รวมไปถึงการแสดงมุทิตาจิตด้วยการมอบสิ่งของเนื่องในเทศกาลปีใหม่ให้กับผู้สูงอายุในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย Good News ทาง YouTube Channel แล้วก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ วันนี้ผมมงคลกนิกาพร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ